วันนี้อยู่กับกรรมการสถานศึกษานะครับ ท่านผู้ใหญ่เดี๋ยวเราก็ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายแจมทิพวรรณครับผู้ใหญ่บ้านหมู่7ตำบลดงเดือยอำเภอกงไวราชจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับก็คือท่านเป็นประธานกรรมการสถานศึกษากับแล้วก็ผมนะครับผู้อำนวยการวันนี้ได้ออกมา ติดตามนักเรียนที่ตกหล่นในระบบ Zero Obec Zero Dropout กับน้องผู้หญิงสองคนที่เป็นคนจีน อันนั้นคือน้องยังอยู่ที่นี่ไหมครับ
เขา ไม่ได้อยู่ค่ะเขาไปอยู่กับพ่อเขาที่ เมืองประเทศจีน
อ๋อคืออยู่ต่างประเทศเลยใช่ไหมครับ
จ้ะต่างประเทศเลย
อ๋อแต่มีชื่อในทะเบียนบ้านนี้
จ้ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ทางโรงเรียนบ้าน Donsumrong ได้ติดตามนะครับ แล้วก็ พบว่านักเรียนเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับ ไปอยู่กับคุณพ่อใช่ไหมครับ
จ้ะ
ที่ประเทศจีนแล้ว เพียงแต่ว่ายังมีชื่อคงค้างอยู่ในทะเบียนบ้าน ทีนี้เหตุที่ยังมีชื่อคงค้างอยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ย ทางผู้ใหญ่ก็ให้เหตุผลนะครับว่าเผื่อว่าเด็กกลับมาเนาะ
เจ้าของบ้านก็เคยไปติดต่อที่อำเภอเนาะเรื่อง
ใช่
จะย้ายชื่อออก แต่ หลายชื่อจะไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลาง อันนี้ก็ ทางอำเภอเนาะเขาก็ยังไม่แนะนำ
นะครับ ก็ยังมีสัญชาติไทยอยู่เนาะเพราะเด็กเกิดที่นี่ แต่ว่า เราก็จะได้ไม่ต้องอยู่ในข้อมูลที่ว่าเด็กที่ต้องติดตามครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการของทางนโยบายสพทนะครับ ที่นำโดยท่าน เลขาสพทนะครับท่านธนุวงศ์จินดานะครับ ทางโรงเรียนบ้าน Donsumrong นะครับนำโดยนายวัลลภวิบูลย์กูลครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1นะครับ ก็ได้มอบนโยบายและ โรงเรียนบ้าน Donsumrong ก็ได้ดำเนินการติดตามนะครับ อันนี้เป็นเคสตัวอย่างอีกเคสหนึ่งครับที่เราไม่พบตัวนะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณ คุณอามากเลยนะครับครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องจอดรถแล้วก็เดินต่อเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านของน้องธัญรัตน์ลาปะแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามคุณแม่และตัวน้องนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นครับ จริงๆน้องจบจากป.6 โรงเรียนบ้าน Donsumrong เราไปแล้วนะครับ แต่ก็มีชื่อในข้อมูลที่จะ ให้ติดตามเพราะว่าน้องอายุยังไม่เกินการศึกษาภาคบังคับนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณแม่แล้วก็ตัวน้องนักเรียนที่เรา ติดตามนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้เราสัมภาษณ์นะครับ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรตินะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่ชัดนะครับ ผู้ใหญ่ชัชวาลนะครับ ให้มาเป็นผู้นำทางแล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยให้เราด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแนะนำตัวนะครับ ท่านเชิญครับ
สวัสดีครับ สุจินดาสมบูรณ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ครับ
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่กับน้องนับแนะนำตัวนะครับ คุณแม่แนะนำตัวก่อนเนาะ ชื่อนามสกุล
ชื่อลิ้นจี่ลาปะจ้ะ
ครับ และนี่ก็น้อง
เด็กหญิงธัญรัตน์ ลาปะค่ะ
เดี๋ยวเราถามเหตุผลก่อนเนาะว่าทำไมถึงจบป .6 จากโรงเรียนบ้าน Donsumrong เราไปแล้วเนี่ยถึง ไปเรียนต่อหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับจบป .6 จาก Donsumrong ไปเนาะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วพอจบป .6 ไปปุ๊บไปเรียนต่อไหมครับ
ไม่เรียน
อ๋อไม่ได้เรียนเลยใช่ไหมลูก เหตุผลที่ไม่ได้เรียนคือ
ไม่อยากเรียนค่ะ
รู้สึกทำไมถึงไม่อยากเรียนครับเพราะ
เขาเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง นับเลขยังไม่ถึงร้อยเลย
อ๋อ ไม่ได้มีความอะไรใช่ไหมหนูก็คือแค่รู้สึกว่าเรียนรู้สึกว่ายากเกินไปใช่ไหมลูกอ๋อ แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อยู่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วมีความคิดมีแผนที่อยากกลับไปเรียนต่อไหมครับ
ไม่ค่ะ
เหรอลูก คือผอต้องเล่าอย่างนี้เนาะถ้าผอเข้าใจว่าบางทีตอนนี้เราอาจจะยังมองไม่เห็นถึงความสำคัญในด้านการเรียนทีนี้ผอจะพูดง่ายๆว่าการเรียนเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน ในการศึกษากระทรวงศึกษาเนี่ยมันมีการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคบังคับ ซึ่งภาคบังคับเนี่ยเขาจะกำหนดให้ถึงม.3 เนาะส่วนภาคพื้นฐานเนี่ยจะกำหนดให้ถึงม.6 ทีนี้เด็กทุกคนเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนให้จบม.3 เป็นอย่างน้อยเวลาที่เราไปสมัครเข้าทำงานหรืออะไรเงี้ยหรือไปเป็นลูกจ้างเขาหรือไปรับทำอาชีพอะไรเนี่ยมันจะมีเงินเดือนให้ในเรทอัตราค่าแรงขั้นต่ำอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรา วุฒิการศึกษาไม่ถึงม.3 เนี่ยเวลาเราไปสมัครงานหรืออะไรเงี้ยค่าแรงของเราจะได้น้อยลงเพราะว่าเราไม่มีการการันตีว่าเรามีทักษะความสามารถในด้านการเรียนขั้นพื้นฐานนั้นได้ตามถ้าไม่ทราบไม่เข้าใจไปหาผอ.ที่โรงเรียนได้เลยเดี๋ยวผอ.อธิบายนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างหนูต้องไปสมัครเรียนตอนไหนแล้วก็ถ้าจะเอาทุนอันนี้อันนี้ต้องทำยังไง ผอยินดีให้ข้อมูลนะครับ ครับก็จากข้อมูลที่ได้ดำเนินการติดตามนะครับก็พบว่าน้องธัญรัตน์เองเนี่ย น้องเขามีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ด้วยนะครับในส่วนของเรื่องของความจำซึ่งเคยไปตรวจในช่วงตอนเด็กๆครับน้องมีความจำที่ ในระยะสั้นนะครับไม่สามารถจำข้อมูลที่เป็น long term หรือว่าในระยะยาวได้ ทำให้การเรียนรู้เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาก็เลยให้แนะนำในทางเลือกของการศึกษาไปว่าถ้าเกิดว่าเรียนในระบบหรือภาคบังคับไม่ได้เนี่ยก็คือให้ไปเรียนที่ สกรนะครับ หรือว่ากศนของเราในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นหลักสูตรที่น่าจะเหมาะกับตัวน้องและน้องสามารถได้เลือกนะครับทำในกิจกรรมในเชิงการปฏิบัติมากกว่าการท่องจำหรือทำความเข้าใจนะครับ ทางโรงเรียนบ้าน Donsumrong ก็ ติดตามนักเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขออนุญาต จบการนำเสนอแล้วก็ขอขอบคุณครับ